CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ เก้าโมงเช้าถึงตีหนึ่ง สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ
สวัสดีซีซั่นห้าครับทุกคน อัปเดตกันไปแล้ว ซีซั่นห้าใน eFootball สองพันยี่สิบสี่ จะอยู่กับเราไปจนถึง วันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะทุกคน จากวันที่ เจ็ด มีนาคมจนถึงวันที่ สิบเอ็ด เมษายน รางวัลสำหรับสัปดาห์นี้ก็จะมี login bonus สี่แสนสองหมื่น จี พี ครับ แล้วก็ Objective เล่นแคมเปญเสร็จแล้วทำภารกิจให้เสร็จที่ Objective จะได้สอง Training Skill อีก ห้าสิบ ทอง แล้วก็ สองแสนสองหมื่น จี พี ครับ เคลียร์ Tour Event Mode จะได้อีก สองแสนสองหมื่น จี พี ครับ และมี The Mate Event ได้อีก สองแสน จี พี ครับทุกคน รวมเบ็ดเสร็จ รวมเบ็ดเสร็จได้ประมาณหนึ่งล้านหกหมื่น จี พี กับอีก ห้าสิบ ทองครับ อืม เยอะอยู่นะ หนึ่งล้านนี่เยอะอยู่นะ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปดู วิธีการเคลียร์ภารกิจ mission มา เข้าไปที่ mission ครับ เข้าไปดูที่รูปแมนยูครับ ซีซั่นห้า Kick Off เข้าไปเลยครับ แถวแรก ยิงบอทให้ครบ เก้า ลูกทุกคน ภารกิจนี้อยู่กับเราจนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะครับ ตรงนี้ ยิงกับบอท เล่นกับบอทตั้งง่ายที่สุดก็ได้ เล่นเกมเดียวก็ได้ ให้ครบ เก้า ลูก ยิงให้ครบ เก้า ลูก เราก็จะได้ หกหมื่น จี พี ครับ นี่หมดนี้นะ โอเค ทัวร์อีเวนต์ European Club หน้าอินเตอร์มิลานนะครับ โอเค ไปเมนูต่อไป แถวที่สอง ตรงนี้เก็บ clean sheet ให้ได้หนึ่งแมตช์ เก็บ clean sheet ให้ได้หนึ่งแมตช์ ที่ตรงนี้ อีเวนต์เดียวกันกับเมื่อกี้ นั่นหมายความว่าเราเล่นแมตช์เดียวก็ได้ ตั้งง่ายที่สุดเล่นแมตช์เดียว ตั้งง่ายที่สุดเล่นแมตช์เดียว แล้วเก็บ clean sheet ให้ได้ ห้ามเสียประตู แค่นั้นแหละ เราก็จะได้เสร็จสองภารกิจ จะได้ตรงนี้อีก สองหมื่น จี พี อ่า แถวที่หนึ่ง แถวที่สอง เล่นเมนูเดียวกัน เล่นกับบอท เล่นที่อีเวนต์เดียวกัน เล่นกับบอท แค่นี้เล่นเกมเดียวก็ได้ ตั้งง่ายที่สุด และยิงเก้าลูก แล้วห้ามเสียประตู จะเคลียร์ได้สองภารกิจ มาดูภารกิจที่สามครับ ภารกิจที่สาม ตรงนี้ เล่นกับคน ยิงให้ได้สามลูก เล่นกับคนยิงให้ได้สามลูก ไปที่อีเวนต์นี้ ที่รูปนาโปลี เล่นกับคนยิงให้ได้สามลูก และ คุณจะได้ หกหมื่น จี พี และ ภารกิจที่สี่ ตรงนี้ก็เหมือนกัน เล่นกับคน เก็บคลีนชีทให้ได้หนึ่งเกม นั่นหมายความว่า ถ้าคุณเล่นเกมแรกเล่นกับคน คุณยิงสามลูก คุณชนะ สามศูนย์ คุณไม่เสียประตู คุณจะเคลียร์ภารกิจนี้ได้อีกสองภารกิจ ภารกิจต่อไป ภารกิจที่ห้า ยิงใน eFootball League ให้ครบหกลูก คุณจะได้อีก หกหมื่น จี พี ยิงใน eFootball League ให้ครบหกลูก คุณจะได้อีก หกหมื่น จี พี อ่ะ eFootball League อยู่ไหน อยู่ตรงนี้ครับ กดเข้าไปเลย นี่ ผมอยู่ Division ห้า อยู่เลย ยังไม่ได้เล่นเลยครับ แรงก่อนหน้าก็จบที่ Division สอง ครับ ไม่ได้เล่นเลย ไปที่ภารกิจต่อไปครับ นี่สำคัญทุกคน ทองครับ ห้าสิบ ทอง คุณเคลียร์ข้างบนให้ได้ สาม ภารกิจ จะได้ ห้าสิบ ทอง เคลียร์จบ หก ภารกิจ คุณจะได้ สอง training skill อ่า เนี่ย ถ้าใครไม่รู้ว่าเคลียร์ตรงไหนก็กดเข้าไป กดเข้าไปที่ลูกศรก็ได้ กดเข้าไปข้างในก็ได้ ลูกศรด้านขวามือนะครับ ที่ชี้เฉียงขึ้น สี่สิบห้า องศานี่แหละ หรือว่ากดเข้าไปด้านในก็ได้ แล้วกดไปที่ Challenge นี่ เกมก็จะพาเราไปเล่นณ อีเวนต์นั้นๆเลยครับ โอเค ประมาณนี้ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็เม้นถามกันได้ใต้คลิปนะครับ ยังไงผมก็จะเข้ามาตอบให้ ขอบคุณครับทุกคน คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ อ๋อ เดี๋ยวก่อน ภารกิจอีกหนึ่งภารกิจที่ทุกคนต้องไปเก็บทอง <laughs> แนะนำเลยครับ ไปที่แบตครับ อีเวนต์ เสร็จแล้วก็เข้าไปที่หน้าตรงนี้ The Mate Event ตุรกีขับครับ ตรงนี้คุณจะได้ ห้าสิบ ทองนะ ใช้นักเตะลีกตุรกีแข่งกับคน ชนะเกมแรกได้เลย ห้าสิบ ทอง ชนะเกมที่สองได้หนึ่ง training skill ชนะเกมที่สามได้สอง training skill โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ ขอบคุณครับทุกคน ขอบคุณที่ติดตามจนจบคลิป ใครยังไม่ได้กด sub ฝากกด sub กดไลค์ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า FORFUN Channel ผมทำได้ คุณก็ทำได้ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บายห้าสิบทองเก็บง่ายๆ